รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะแหวนอยากจะให้คุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่กับแหวนจังเลย และตอนนี้แหวนอยู่ที่นี่เลย The Bonanza Exotic Zoo นะคะ ซึ่งเป็นสวนสัตว์น้องใหม่ล่าสุดของประเทศไทยเลยทีเดียว อยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวที่เขาใหญ่นี่เองนะคะ นั่งรถมาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง และตอนนี้นะคะ ขนาดว่ายังไม่ได้เปิดเป็นทางการ แต่ว่าฮอตมากๆเลยดูสิคะคนมากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียว ซึ่งแหวนก็เชื่อนะคะว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินถึงชื่อสวนสัตว์แห่งนี้ แต่ว่ายังไม่เคยเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไง วันนี้เพื่อแฟน ๆ รายการว้าวแหวนแหวนแหวนจัดให้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ครั้งนี้เนี่ย exclusive มาก ๆ เพราะว่าเรามีไกด์กิตติมศักดิ์ที่หล่อมากแต่จะเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวเราไปพบกับเขาข้างในเลยค่ะ ตามมาเลย สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ เป็นยังไงคะว่าหล่ออย่างที่แหวนว่าไหมเอ่ย นี่คุณภูผาเตชะนรงค์ทายาทสุดหล่อแห่ง Bonanza แห่งนี้ แล้วตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารของ The Bonanza Exotic Zoo ด้วยใช่ไหมเอ่ยทำเองหมดเลยใช่ไหมที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห เห็นไหมคะ ทั้งหล่อทั้งเก่งขนาดนี้ งั้น แบบว่าอยากจะให้ภูผาช่วยพาแหวนแบบชมที่นี่สักเล็กน้อยได้ไหมเอ่ย เพราะว่าเปิดใหม่แล้วฮอตมากหลายๆคนยังไม่เคยเห็น
ได้เลยครับ
งั้นไปกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับพี่แหวน
ค่ะ ดูเกรงๆนะคะ ไปค่ะ
<chuckles> ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวจะพาพี่แหวนทัวร์แบบ Exclusive เลยครับวันนี้
จริงหรือเปล่าโอ้โหค่ะไปด้วยรถคันนี้
ใช่ครับเดี๋ยวขอเชิญขึ้นรถนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณน้องนี่มันแบบอยู่แบบท่ามกลางหุบเขามากเลยอะใหญ่โตมากๆ นี่พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยกี่ไร่คะเนี่ย
ประมาณเกือบ200ไร่ครับ
โอ้โห200 ไร่สำหรับสวนสัตว์เลยทีเดียว
ครับ
เหมือนไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเลยค่ะ เหมือนแบบว่าอยู่ในแบบว่าสวนสัตว์ที่แบบ South Africa อะไรแบบนี้ เก๋ไก๋มากๆ แล้วอย่างนี้เนี่ยจะเปิดอย่างเป็นทางการประมาณช่วงไหนคะเนี่ย
มีกำหนดการไว้ประมาณช่วงกุมภาครับพี่
อ๋อกุมภาตอนนี้ก็ยังแบบเหมือนแบบว่าเป็น
ใช่ครับ
soft opening ไปก่อน
เป็น Soft Opening ใช่ครับ
นี่ขนาด soft นะคะ คนแน่นมากๆเลยทีเดียวในช่วงนี้
ครับ
นี่อย่างนี้ถามเลยอุ๊ยตายแล้วฮัลโหลน้องอุรังอุตังนี่ญาติพี่เองนะคะ อยู่ในกรงสายพันธุ์เดียวกัน นี่ตอนนี้แอบถามว่ามีสัตว์อะไรบ้างเอ่ยในตอนนี้
ตอนนี้มีประมาณเกือบ30กว่าชนิดครับสัตว์ก็จะมี
อื ม
ตั้งแต่สัตว์ป่ายันเป็นนกนะครับก็คือมีแบบมีหลายๆประเภทเข้ามาครับ
ค่ะ อื
แต่ก็จะเน้นเป็นสัตว์ที่หายากๆหน่อย
ม อ๋อเห็นเขาบอกว่าอะไรนะแบบเสือสิงโตนี่ก็ต้องเอามาจากแคนาดา
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้ import เข้ามาเลย
Import เข้ามาใช่ครับ
ว้าวแล้วแหมแล้วอย่างงี้ถามถึงเรื่องการเลี้ยงดูบ้างดีกว่าแบบว่ามีการเลี้ยงดูเป็นพิเศษยังไงเพราะว่าเขามาจากแคนาดามันต้องแบบปรับตัวหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
<clears throat> สัตว์ของเราที่นี่ทุกตัวครับเราจะมีคนดูแลเป็นโซนๆครับก็คือเจ้าหน้าที่เราก็จะให้แบ่งอาหารเป็นโซนตรงโซนนกโซนสัตว์โซนเสือโซน
อืม
อัลปาก้าก็คือแต่ละโซนก็จะมีคนให้อาหารแตกต่างกันไปครับ
ค่ะ อื
คือเขาจะให้เวลาเป็นเวลาตอนเย็นครับคือหลังจากที่ทุกคนหลังจากที่สวนสัตว์เราปิดแล้วเราก็จะเริ่มทยอยกันให้อาหารสัตว์แต่ละตัวครับ
ม อ๋อให้เฉพาะช่วงเย็นอย่างเดียวอ๋อนะคะแล้วที่สำคัญแบบสวนสัตว์ที่นี่เนี่ยสะอาดมากไม่มีกลิ่นแบบเหมือนบางทีแบบกลิ่นแบบว่ายังไงอะกลิ่นสัตว์อะประมาณนั้น
ใช่ครับ ใช่กลิ่นสาบสัตว์อะครับอืม
เออกลิ่นสาบสัตว์แต่ที่นี่ไม่มีเลยดูแลความสะอาดเรียบร้อยยังไงคะเนี่ย
เรา เราพยายามให้เขาทำให้เจ้าหน้าที่เราทำความสะอาดทุกวันครับเพื่อจะไม่ให้แบบ
อืม
ภาพลักษณ์ของเราดูแบบไปทางที่ไม่ดีแบบมีขยะมี
เออ
เศษอะไรต่างๆอะครับ
ถามบ้างดีกว่าว่าจากธรรมดาเนี่ยเป็นผู้บริหารของ Bonanza นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยต้องมาเป็นผู้บริหารสวนสัตว์มันดูแบบมันดูยากเหมือนกันเนาะมันต้องแบบว่าเตรียมตัวหรือปรับตัวอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมเอ่ย
จริงๆแล้วต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า project สวนสัตว์เนี่ยเป็น project แรกที่เข้ามาทำงานเต็มตัวเลยครับ
จริงเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้โฮเป็นผู้บริหารสวนสัตว์นี้
ใช่ ก่อนที่เราจะมาแบบทำจริงๆเราก็ต้องศึกษาเรื่องสัตว์
อื
เรื่องความเป็นอยู่ของเขาเรื่องอาหารการกิน
ม ค่ะ
เรื่องสภาพแวดล้อมเขาเป็นยังไงอะไรยังไงครับก่อนที่เราจะเอาสัตว์เข้าไปในกรงเราก็ต้องทำกรง ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเขาใกล้เคียงมากที่สุดครับ
อืมนับว่าเป็นเรื่องยากเลยนะคะเนี่ยว่าแบบว่าแบบสัตว์แต่ละสายพันธุ์เอยมันรายละเอียดเยอะมากอะเตรียมตัว
ใช่ครับมันต้องศึกษาก่อนครับก่อนที่จะเอาสัตว์เข้ามา
ใช่แล้วที่ เออเนาะเพราะว่าเอาเขามาแล้วก็ต้องเลี้ยงดูให้เขาอยู่รอด
ใช่ครับ
For summer sun. Everyone's
ตรงนี้จะเป็นยีราฟกับม้าลายครับ เป็นแบบทุ่งสะวันนาครับ แล้วทำเฉลียงออกไปแล้วให้คนสามารถยื่นให้อาหารยีราฟได้ครับ
ว้า ว อุ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
เลิศมากอันนี้จะเปิดประมาณช่วงไหนคะยีราฟกับม้าลายที่ว่า
อันนี้น่าจะประมาณกลางปีครับ
กลางปีนี้
ใช่ครับ
ก็จะมียีราฟและม้าลายมาอยู่ที่
ใช่
The Bonanza Exotic Zoo แล้วโอ้โหสวยมากแบบบรรยากาศนี่มันธรรมชาติมากๆ
บอน ซ่าครับ
เหมือนอยู่ทุ่งสะวันนาเลยคุณผู้ชมเหมือนอยู่ในเรื่องแบบ Lion King อะไรอย่างงี้
ใช่
โอ้แล้วนี่ถามบ้างดิแล้วตรงนี้ตั้งใจจะให้เป็นอะไรคะ
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นสวนอังกฤษครับ เป็น British Garden ครับ
ว้าว
ก็คือ มีพวกแบบ prop ให้ถ่ายรูป มีแบบทำเป็นแนวโซนอังกฤษครับ
อุ๊ยคุณน้อง อัลปาก้าโอ้ยไม่ได้นะคุณพี่จะต้องถ่ายรูปลง Instagram <laughs> มันแบบเป็นอะไรที่ in trend มาก น่ารักมากเลยอะอย่างนี้แบบเข้าไปให้นมหรืออย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับเข้าไปให้อาหารได้เลยครับพี่แหวน
จริงเหรอ มันเชื่องโอ้โหแปลว่าสัตว์ที่นี่เชื่องมากนะคุณผู้ชม
สัตว์ที่นี่เชื่องมากครับส่วนใหญ่
โอ้เชื่องมากๆเลย เดี๋ยวคุณพี่จะขอลงไปแบบว่าลุยฝูงอัลปาก้าข้างล่าง
ใช่ครับ ให้อาหาร
ให้อาหารได้ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวไปเลยเนาะ
ได้ครับพี่เชิญเลยครับ
อัลปาก้ากรี๊ด
เชิญเลยครับพี่แหวน
โอ้โหคุณน้อง นอกจากว่าไกด์จะหล่อและบริการดีด้วยนะคะ ประทับใจกับสวนสัตว์นี้มากๆ น่ารักมากอ่ะ อุ้ยตายแล้วนี่อะไรเอ่ยถังใส่เงินเหรอคะ
ครับ แต่เดี๋ยวก่อนพี่แหวน
โอ้ อ้าวทำไมอะ
ก่อนที่จะเข้าไปครับ ขออนุญาตแนะนำไอ้นี่ก่อน
อะไรเอ่ย
แอลกอฮอล์ล้างมือ
โอ้ แอลกอฮอล์ล้างมือ เห็นไหมที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
สะอาดจริงๆ สะอาดทุกขั้นทุกตอนโอ้นี่ล้างมือ
เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคจากเราครับไปติดกับสัตว์
เรื่องว่าเชื้อโรคจากสัตว์มาติดเรา ประมาณนั้นเป็นเชื้อโรคจากเราไปติดสัตว์ แล้วอย่างนี้ก็คือเราก็เท
ให้อาหาร
อาหารใส่ในนี้เลย
ใช่ครับ อันนี้ผมเตรียมไว้ให้แล้วครับ
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะ
เป็นอาหารม้าครับ อันนี้
อาหารม้าแต่อัลปาก้ากินได้ใช่ไหมคุณพี่ขออนุญาตนะคะ
ใช่อัลปาก้ากินได้ครับ ใช่ครับ แต่ขออนุญาตอีกอย่างหนึ่งครับ
อะไรคะ
ล้างเท้าด้วยครับ
มีล้างเท้าด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ตาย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 ฉันต้องขอโทษ
เอาแค่พื้นรองเท้าเหยียบก็ได้ครับ
อ๋อ สะอาดแบบว่าขนาดนี้
ครับแล้วหลังจากที่พี่ล้างมือล้างเท้าแล้ว
เนี่ยอันนี้
ตอนนี้พี่ก็พร้อมเข้าไปได้แล้วครับ
พร้อมเข้าไปได้นะคะแบบว่าเราจะต้องไม่ไปแพร่เชื้อโรคใส่อัลปาก้าคุณพี่เข้าไปได้เลยนะเข้าไปเลยนะ
ครับ ได้เลยครับพี่ เดี๋ยวผมรออยู่ข้างนอกนะครับ
รออยู่นี่นะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจ๊ก็จะลุยฝูงอัลปาก้าก่อน
ครับผม
ตายน่ารักมากฮัลโหล อุ้ยตายละอุ้ยตายละตกใจ เล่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 อยากกินใช่ไหมดูดิมันน่ารักมากเลยอะเอาไปเลี้ยงที่บ้าน เฮ้แล้วแบบ เดิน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  อ่ะสูงไป เฮ้ย มินเฮ้ยมินอ้าวพี่แหวน
อีซูซุ มิวเอ็กซ์ น้ำดื่มช้าง
เล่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 อยากกินใช่ไหม ดูดิ มันน่ารักมากเลยอะเอาไปเลี้ยงที่บ้าน เฮ้ย มิน เฮ้ย มิน
อ้าวพี่แหวน
อ้าวคุณน้องฉันจะฝ่าฝูงอัลปาก้าไปยังไงเนี่ยหลบหลบก่อนตัวหลบหลบคุณน้อง
ฮัลโหล
คุณน้องมาเที่ยวที่นี่หรือมาถ่ายละครหรืออะไรคะเนี่ยดิฉันจะหลุดเข้ามาอยู่ในกล้องด้วยหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อง
ถ้าจะบอกว่าเป็นเด็กเลี้ยงอัลปาก้าที่นี่
โอ้ กำลังงงว่าแบบเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าโถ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 
ไม่ใช่ ไม่จะบอกว่าที่นี่เชื่องมากเลยหนูชอบเพราะว่าเขาถ่ายรูปกับหนูได้หนูมาแอค้
ใช่ โอ มาแอคท่าอ่ะหิวหิวอ่ะกินกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวไม่สบอารมณ์นะคะ เฮ้ยคุณน้องนั่นไงขี่ได้อ่ะเฮ้ยขี่ได้ด้วยจริงๆโอ้ยอยากขี่บ้างอ่ะขอขี่บ้างได้ป่ะ
ใช่อย่างที่บอกเลยน่ารักอ่ะ พี่แหวนคะถ้าอย่างนั้นเราต้องย่อส่วนกันก่อน
คือแบบว่าดิฉันจะไขมันทับอัลปาก้าตายอะ
แต่น่ารักอ่ะอยากขี่บ้างเนาะ
ตายดูดิ นี่เห็นมาที่นี่บ่อยมากเลยได้ข่าวว่าแบบว่ามาแอบรับจ็อบอยู่เขาใหญ่ด้วยเหรอคุณน้อง
อ๋อ ก็คือมีถ่ายหนังสือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าแบบมาเป็น
อาจจะเย็นใจเย็น อ๋อ
ambassador ของที่นี่ด้วยใช
เป็น ambassador ของที่นี่ด้วยเก๋ไก่มากนึกว่ามารับจ็อบแบบว่ามาเป็นแบบคนเลี้ยงเด็กเลี้ยงอัลปาก้าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
่ อยากเลี้ยงอยู่อยากได้กลับบ้านอ่ะ
น่ารักเนอะอยากเอากลับบ้าน
พอหมดแล้วก็คืน
หมดแล้วมันก็มองหน้าแบบหมดยังรอโถ
แต่ก็ยังรออยู่ว่าจะมีให้อีกไหม
สัตว์ที่นี่เชื่องมากเลยอะคุณน้องแบบ
เชื่องมากค่ะน่ารักคือ
ไม่น่าเชื่อเข้าใกล้ชิดได้หมดเลย
แต่ที่ชอบที่สุดที่นี่คืออาพาก้าเพราะแบบเราเคยดูแต่แบบอุ๊ยออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เนาะ
แล้วแบบพออุ๊ยมาเมืองไทยแล้ว
ใช่เมื่อกี้พี่ยังมองเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าอัลปาก้าแล้วมองมาตกใจกว่าเจอมิ้นท์ชลิดาค่ะปกตินี่ชอบสัตว์อยู่แล้วหรือเปล่าคะน้องมิ้นถึงมาเป็นแบบ
ใช่
ambassador ที่นี่ดูแบบถ่ายแบบกับสัตว์ถ่ายแบบงูสิงโตเสืออะไรทุกสิ่งอย่างชอบ
ชอบชอบอยู่แล้วค่ะคือสัตว์ทุกอย่างคือจับได้หมดค่ะแม้ว่าลิงอุลังอุตัง
อืม โอ้ยดีอุรังอุตังเออเห็นได้ข่าวว่าแบบมีแบบว่าที่นี่ใช่ไหมแบบมีแบบว่าแงกแงกแงกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงพี่จะจับมันได้เลย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวจะพาพี่แหวนไปหา
ฉันเป็นสายพันธุ์เดียวกันห้ามทำอะไรซึ่งกันและกันนะคะ
ไม่จริงๆเขาไม่กัดนะคะพี่แหวนคือเขาเชื่องมากลิงนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะแต่แบบบางทีมันมีกฎมีอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็แบบ
ไม่กัดใช่ไหม อื ม อ๋อ อืม
บางทีอาจจะไม่ได้อ่านป้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
เออใช
ข้าม่รั้วเข้าไป
เพราะว่าพี่มาที่นี่นะสัตว์ที่นี่ดูอารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดี
โอ้ดู happy ดูสิคะมายืนจ
ชะนียังอุ้มได้เลยนะคะพี่แหวน
มีชะนีด้วยเหรอโอ๊ยตายอุ้มได้โอ้แล้วสัตว์ที่แบบอุ้มได้จับได้ให้อาหารได้แม้กระทั่งสิงโตลูกสิงโต
มีชะนีด้วยมีหลายอย่างอุ้มได้ ใช่ ลูกสิงโต
งงมาก
ลูกสิงโตตัวแบบตัวเท่านี้
เออได้ข่าวชื่อน้องเจมส์จีนะคะ
เจมจิ
<laughs> น้องเจมส์จีเออแล้ว
<laughs> ก็จับได้ค่ะ คือมินว่าแบบบางทีเราก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ของสวนสัตว์นะเนาะเพื่อที่ป้องกันระวังภัยสำหรับตัวเราด้วยแล้วก็สัตว์ด้วยค่ะ
จริง จริงๆนะคุณผู้ชมเวลาไปสวนสัตว์ที่ไหนเนี่ยเขาเขียนป้ายอะไรไว้ข้างหน้ากรุณาอ่านนิดนึงเพราะจริงๆสัตว์มันไม่ทำร้ายคนก่อนเนาะ
ใช่ไม่ทำร้ายอยู่แล้ว
เขาก็อยู่ของเขาอะแต่ถ้าเราไปแบบดึงมันอย่างเช่นแบบไปดึงหูเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยสัตว์เขาก็มีอารมณ์บ้าง
เนี่ย นี่ตัวนี้ดูท่าทางอยากออกรายการ
เชิญนะคะดูออกกล้อง นางอยากออกกล้องแล้วดูทุกตัวมายืนเป็นดงๆแบบรู้งานกันมากเลย่ทุกๆตัวแหม
ใช เขารู้งาน
คุณน้องพี่อยากไปดูอุรังอุตังบ้างแล้วว่าพาไปดูหน่อยได้ป่ะโอเคค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาไป
ไม่ตายคนขายหล่อจังเลยจบใหม่ละคะ <laughs> มาเป็นเด็กขายอาหารอัลปาก้าแล้วตอนนี้
ทำทุกอย่างเลยครับ
ช่วยเท่าไหร่คะ
ถ้วยเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้วยละ100ครับสำหรับพี่แหวนให้ฟรีครับ
โอ้ยละร้อยอุ้ยน่ารักมากงั้นไม่เป็นไรน้องภูผาก็ขายต่อไปนะส่วนพี่เนี่ยก็จะขอไปเที่ยวต่อกับน้องมิ้น
โอ้
ได้ครับเดี๋ยวเชิญตามสบายครับเดี๋ยวผมไปรอที่กรง
แล้วกันนะ
เสือครับ
ขายดีๆเดี๋ยวเจอกันนะคะที่กรงณเดชน์ยายาบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบายครับ
สนุกไหมคุณน้องมาเป็นแบบว่า ambassador ของ Bonanza Exotic Zoo แห่งนี้
สนุกค่ะสนุกเพราะแบบได้มาอยู่กับสัตว์ธรรมชาติอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่แบบอยู่กรุงเทพมันก็จะแบบวุ่นวายจอแจรถติดเนาะพอมาอยู่นี่รถก็โล่งได้อยู่กับธรรมชาติอีกอย่างได้ฝึกจิตใจเราด้วย
เนาะแออัดอ่ะ จริง โอ้จริงเนาะ
เวลาคนเราได้อยู่กับสัตว์เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยใจเย็นดูเป็นคนอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อ่อนโยนน่ะจริง
ซึ่งมินว่าดีกับครอบครัวที่จะพาลูกเด็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาญาติๆเพราะว่ามินก็พาน้องๆมาเยอะเลยเพราะบ้านมินก็โหเด็กๆแบบเต็มไปหมดเลย
ค่ะ น้องเต็มไปหมดเลยใช่ไหมโอ้แต่จริงนะเพราะว่าแบบเมื่อกี้นี่พี่เดินผ่านมาเนี่ยจะแบบเห็นแบบเป็นครอบครัวจูงลูกๆแบบว่าเด็กเล็ก่แดงมาเต็มไปหมดเลย
เยอะ ใช เยอะมากค่ะแล้วแบบ
ค่ะ
มานี่แถมแบบได้ความรู้กลับไปด้วย
เออจริงเนาะ
บางทีแบบเรามีจัดกิจกรรมแบบวันเด็กอย่างเงี้ยที่ผ่านมาก็จะมีแบบ4-5บูธแล้วก็แบบให้เด็กๆได้ทายคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเป็นแบบชนิดสัตว์หรือว่าสัตว์ประเภทนี้ให้ลูกยังไงออกลูกกี่เดือนอะไรเงี้ยได้ความรู้กลับไปด้วย
อ่า อืม โอ้ดี
พี่แหวนเขาไปให้นมกัน
เขาไปให้นมได้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ป่ะ
อุ้ยน่ารักมากดิฉัน
ลงไปให้นมกัน
ให้นมให้นม
ได้
ไม่ทำงานเถอะ
เราไปหาเด็กก่อนแล้วกันเนาะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาข้างเดียวเนาะ
นี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้านแหวนเองนะคะเราเพาะพันธุ์สิงโตขาว ตายแล้วน่ารักอ่ะ
โอ้ดูท่ายืนนี่น่ารักมาก
ดูนางดิดูนางดิโอ้นางหิวจริงจัง
แต่คือต้องใส่ถุงมือเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่แหวนเพราะเล็บใช่
เดี๋ยวมันข่วนใช่ไหม อ๋อ
แต่จริงๆเขาน่ารักรอบที่แล้วมาถ่ายแบบกับมิ้น4ตัวเลย
อุ้ยจริงเหรอปิงวังยมน่านโอ้ นี่เหมือนแบบเหมือนเลี้ยงลูกหมาที่บ้าน
เหมือนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาใช่
เนาะ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้านแหวนเองนะคะเดี๋ยวนี้แหวนเพาะพันธุ์สิงโตเผือก
ดูนี่นางน่ารัก
โอ้โหโอ้โหหน้าตานางฟินมากนะแบบจุบ
ตอนแรกเจมส์จิพี่ผาก็เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ค่ะ
จริงป่ะหรอ
นี่พี่แหวนคะแต่ว่าเห็นเขาอย่างนี้เนี่ยเขาเป็นสัตว์ป่าก็ยังจะมีสัญชาตญาณของความดุร้ายอยู่บ้างแต่คือเราก็จะมีเนี่ยค่ะพี่ๆคอยดูแลอย่างใกล้
อืม คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะพี่ๆดูแลตลอดเลย
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเนาะ
ไม่ใช่เห็นแบบว่าอุ๊ยลูกเสือนึกว่าเป็นลูกหมาโกลเด้นอะไรอย่างงี้ยังไงเขาก็
น่ารัก บางคนอุ้มอยู่เห็นร้องอา
<laughs> กรี๊ดเลย
วางลงเลย
<laughs> เอาไม่กินต่อแล้วเหรอตัว เนี่ยกินเริ่มอิ่มแล้วกินเก่งมาก
กินเก่งมา ก
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
I've made mistakes along the way. I do sometimes every day. She said, give it all I have, yeah, and give it all I got. Baby, what won't I get for you?
คุณน้องณเดชน์กับยายา <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้
นี่คือพระเอกนางเอกของที่นี่เลยนะคะพี่แหวนใช่
<laughs> บอกว่า จริงหรือเปล่าโอ้โห
นี่ณเดชน์กำลังโชว์ตัวอยู่ข้างหลังเรา
เดินเดินนางกำลัง
เดินวนไปวนมา
แคทวอล์กอยู่แคทวอล์ก
ณเดชน์ ณเดชน์
ณเด ชน์โอ้โหณเดชน์โชว์ใหญ่เลย
โชว์ตัวให้เด็กๆเพราะวันนี้คนมาเยอะมาก
นี่มันเดินวนโชว์จริงๆนะเนี่ย
โชว์จริงๆรู้งานค่ะ
นางรู้งานมากเลยโอ้โห นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้ประมาณ 6-7 ขวบค่ะ
อ๋อ6-7 ขวบ
ยาย่ากำลังหลับอยู่ข้างหลัง
ยาย่าตาปรือ
ยาย่ากับมากกี้เป็นเหมือนกัน
ผู้หญิงนี่นอนอย่างเดียวเลยนะเจมส์จิกับณเดชน์ทำงานหนักมากโอ้ย่นี่ก็เป็นแบบเสือโคร่งขาวใช่ไหมเอ่ยเอามาจาก
หลับกลางวัน ใช ใช่ค่ะแต่ว่าเรามีป้ายติดเหมือนเดิมทุกกรง
ถูกห้ามเข้าใกล้สัตว์นี่คือประมาณ2 เมตรได้เนาะ
ใช่ คือเราอยากให้เขาได้ใกล้ชิดสัตว์อะค่ะประมาณนี้ก็จะเอื้อมไม่ได้แต่ถ้าเกิดปีนเข้าไปอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้นะคุณน้องถ้าแบบว่า
ไม่ได้เลย
ยื่นเข้าไปอย่างนี้นี่ อันนี้สวนสัตว์
แค่นี้ก็ใกล้สุดแล้ว
ใช่ นี่แบบอุตส่าห์ติดป้ายนี่ชัดๆเลยนะนี่ณเดชน์ก็เดินวนตรงบริเวณป้าย เพื่อมาสร้างความมั่นใจว่าทุกคน เฮ้ยนี่เนี่ยบอกนางทำงานหนักมากเลยอะนี่เห็นบอกว่าแล้วมีกรงลิง
ใช
อุลังอุตังน้อยด้วยใช่ไหมฉันเพลินมากสวนสัตว์นี้
่ โอ้
มีมากมายหลายสิ่งและเห็นบอกเร็วๆนี้ก็จะมีเข้ามาอีกเพียบเลย
ใช่ค่ะจะมีมาหลายอย่างทั้งยีราฟทั้งอะไรมากมายเลย
มากมายเป็นร้อยๆชนิด
ม้าลายอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้เสร็จแค่ครึ่งแรกค่ะ
ครึ่งแรกเท่านั้นนะคะ ครึ่งแรกยังอลังการงานสร้างขนาดนี้
นี่
น่ารักมากเลย
แผนกต้อนรับแขก
นี่ แผนกต้อนรับของ
โกครับ
Bonanza Exotic Zoo นะคะเป็นน้องอุรังอุตัง
โกครับ
สายพันธุ์เดียวกับเจ๊เลยอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เพื่อน
ครับเดี๋ยวอีกหน่อยต้องหัดสวัสดีครับก่อนละ นะลูก
มีหม่ามีสอนให้
ติดมามี
น่ารักเนอะรักมากฉี่ใส่ด้วยแบบว่า
ฉี่ใส่เลย
เป็นแบบเจ้าของหม่ามี
ไหนดูสิลูก
อายุกี่ขวบนะคะ
4 ขวบ
4 ขวบ
Baby, what won't I get for you? Save me and help me beg you. My biggest mistake.
โหวันนี้สนุกมากเลยคุณน้องค่ะเดี๋ยวจะต้องมาอีกบ่อยๆนะคะ
ครับ
วันนี้แหมเราก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่แบบว่าได้ผู้บริหารหนุ่มสุดหล่อคุณภูผาเตชะนรงค์พาทัวร์เองมีไกด์กิตติมศักดิ์ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนได้ดูรายการแล้วเนี่ยจะต้องอยากมาที่นี่อยากจะถามว่าเวลาจะมาเส้นทางอะไรยังไงแนะนำสักนิดหนึ่งได้ไหมเอ่ย
มาง่ายๆเลยครับถ้าเกิดอยากจะมาสวนสัตว์ใช่ไหมครับแค่ตามป้าย Bonanza เข้ามาก็เจอเลยครับ
สามารถสังเกตได้เวลาขับมาเส้นเขาใหญ่นะคะ ก็จะมีป้ายขึ้นเลย Bonanza Zoo ตามมาเรื่อยๆ รับรองว่าหาเจอแน่นอนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะกันอย่างนี้ถามได้ดีกว่าว่าเปิดทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม ใช่ครับ เปิดทุกวันเลยครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเอ่ย
ตั้งแต่เวลา9โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับ
9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ว่างเมื่อไหร่ก็แวะเข้ามาได้เลยค่ะแหมวันนี้ต้องขอบคุณน้องภูผามากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแวะมาเยี่ยมอีกแน่นอน
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณมากครับพี่แหวนครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ